ทางวันนี้เปิดตลาดมาก็พอจะบวกได้เล็กๆ มันจะไปต่อไหมเดี๋ยวสอบถามจากพี่จุงจากบล.ดาโอกันค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
พี่จงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ตอนช่วงเปิดตลาดมีลดความร้อนแรงลงมานิดนึงพี่จงตอนนี้กลับมาเขียวละแปลว่าตลาดให้น้ำหนักเรื่องของการเมืองผ่อนคลาย
อืม
หรือให้น้ำหนักว่าจากนี้ไปมีโอกาสที่เราจะได้ลุ้นปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามาในตลาดพี่จงมองยังไง
คือมันคงต้องเริ่มจากผ่อนคลายก่อนนะ พอผ่อนคลายปุ๊บเราก็จินตนาการได้ละ <laughs> ถ้าเกิดเราไม่ผ่อนคลายมันก็อาจจะวิตกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดู sequence เนี่ยจริงๆก็ต้องยอมรับอาจจะผ่อนคลาย แต่ว่า จะคลายแบบสบายใจเลยหรือไม่ อันนี้ก็อาจจะแบบยังไม่100%แล้วกัน เพราะว่ารออีกสัก15วัน
อืม
นายกชี้แจงทำเอกสารชี้แจง ไม่น่าจะเร็วเพราะเคสนี้มีคนเกี่ยวข้องอยู่3คนเอง มีคุณวุ้นเส้นนะฮะแล้วก็มีพี่ฮวดนะครับแล้วก็มีนายก
อืม อืม
เนี่ย
สามคนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถือว่าเป็นผู้ติดตามข่าวสารอย่างแท้จริงนะเนี่ย
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
เออ ก็มีแค่3คนเพราะฉะนั้นพยานในคดีไม่มีเยอะอะไรไม่ต้องไปถามว่าใครปล่อยแล้วก็มีอยู่3คนนี้ฉะนั้นเนี่ย
อืม
เพราะ เผลอๆคดีมันน่าจะเร็วถ้าเทียบจากหลายๆคดีที่ผ่านมาอย่างคุณประยุทธ์เนี่ยนานสุดตอนที่ช่วงปฏิบัติคุณเศรษฐาก็60กว่าวันถ้าจำไม่ผิด นายกเนี่ยอาจจะ หลังจากนี้15วันชี้แจงเสร็จปุ๊บรอพิจารณาเนี่ยอาจจะไม่เกิน15หรือ1เดือนก็คือพูดในกลางสิงหาคงได้รู้เรื่องว่าเราจะไปยังไงในเรื่องภาพการเมืองแต่ตอนเนี้ย
ค่ะ
ทางมันชัดแล้วว่า
อืม
ไม่ว่าเขาจะ พิจารณาว่าอยู่ต่อหรือว่าไม่อยู่ต่อนะครับก็มีนายกตัวแทนของเพื่อไทยแล้วแน่ๆคือคุณภูมิธรรมไม่ใช่ขอโทษ
อืม สุริยะ
คุณชัยเกษมคุณชัยเกษม
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้กำลังงงมากพี่จุงสรุปเป็นคุณสุริยะคุณภูมิธรรมหรือคุณชัยเกษมอันนี้
อ่า เอาไม่ใช่อันนั้นอันนี้
รักษาการ
รักษาการ
รักษาการคือคุณสุริยะละ
ตอนนี้ก็คุณสุริยะ
สุริยะแล้วแน่นอนอ๋อโอเค
100% ละแต่ว่าแคนดิเดตนายกเพื่อไทยคนถัดไปสมมติในเคสว่า
อ่า
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยถูก เขาเรียกว่า เขาเรียกภาษาว่าอะไรนะ
วินิจฉัยให้พ้น
ผังพรรค วินิจฉัยให้ผิดนะเพราะฉะนั้นคุณชัยเกษมก็จะขึ้นมาเพราะตอนนี้คุณชัยเกษมจากเริ่มทุกคนก็คาดว่าเขามาไม่ได้เขาติดปัญหาเรื่องสุขภาพซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาก็ออกมาตีกอล์ฟโชว์
อืม
<laughs> กำลังจะพูดเลย
ว่าเขาไม่มีปัญหาแล้ว
ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยคือไปอ่านที่เขาให้สัมภาษณ์คือเขาเหมือนกับมี เกล็ดเลือดหรืออะไรนะก้อนเลือดอยู่ใน
อืม
ตรงส่วนเนี่ยมันก็ความเสี่ยงแล้วกันแต่ว่าเขาสลายได้แล้วพอสลายปุ๊บร่างกายกลับมาแข็งแรงเลย ก็แปลว่าทำให้ความที่เป็นการติดปัญหาเรื่องแคนดิเดตของเพื่อไทยเนี่ยหมดไปเพราะฉะนั้นต่อให้คุณอุ๊งอิ๊งถูกพักเนี่ยก็
อืม
ในทางการเมืองเนี่ยมองว่ามันมีตัวแทนต่อคุณอุ๊งอิ๊งละนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าเขาคุมเสียงของรัฐบาลให้สามารถโหวตกับเพื่อไทยกลับมาเป็นนายกได้ซึ่งตอนนี้ด้วยเสียงที่มีถึงแม้จะปิ่มน้ำเนี่ยก็น่าจะยังได้อยู่ก็ตอนนั้นก็อาจจะต้องใช้การวิ่งเต้นค่อนข้างเยอะละกันเพื่อดึงเสียงรัฐบาลเข้ามาดึงสนับสนุนเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพการเมืองเนี่ย เคปลดล็อกเรื่องหนึ่งแล้วก็รู้แล้วว่าถ้าเรื่องนี้มันต้องกลับมาล็อกเนี่ยมันจะมีทางออกอะไรเพราะใน
อืม
solution ทางการเมืองเนี่ยเหมือนจะผ่านจุด critical ไปละว่ายังไงตอนเนี้ย
อืม
คุณสุริยะก็มีอำนาจ มีอำนาจเต็มแล้วเขาพยายาม declare ว่ามีอำนาจเต็มไม่ใช่แค่เป็นแค่รักษาการนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นยุบสภาเรื่องอะไรเนี่ยเขาทำได้หมดนะฮะเพราะการบริหารจัดการการเจรจาการค้ากับทรัมป์ทำได้อาสกุลสุริยะคือผู้ให้คุณสุริยะเซ็นได้ สมมติว่าทรัมป์บอกโอเคพรุ่งนี้
อืม
คุณป้าคุณโดน 15% นะ คุณแม่คุณเซ็นมาผมให้ทรัมป์เซ็นตอนแรกเขาก็งงอ่ะใครจะเซ็น ใช่ไหมตอนนี้ก็
เออ
ชัดเจนว่าคุณสุริยะเซ็นได้
โอเค
ถูกไหมว่าแต่อาจจะมีคนมันก็คงมีคนแย่แล้วคุณสุริยะเซ็นได้ไม่ได้นะเดี๋ยวคงต้องตีความแต่โดยส่วนใหญ่ก็มองว่าเซ็นได้เพราะว่าเขารู้ตัวตั้งแต่แรกว่าเขาจะตั้งขึ้นมาลักษณะนี้ไม่มีข้อกลับข้อแบบส่วนคุณภูมิธรรมเนี่ยยังไม่ได้อยู่เนื่องจากมีการเปลี่ยนมันเขาเลยเข้ามาเป็นตรงสูตรตรงนี้ไม่ได้เพราะคุณสุริยะมีอำนาจเต็มมันการเจรจาการค้าของทรัมป์
อืม
น่าจะผ่านแต่ว่าออกมาดีเราเจรจาได้ติดปัญหาไม่อะไรการจัดการกองทัพก็ชัดเจนว่าตอนนี้ให้ฝั่งทหารเดินทางไป ฝั่งรัฐบาลอาจจะไม่ pressure เข้าไป
อืม
ส่วนเรื่องการผลักดันนโยบายต่างๆในครม.ก็ทำได้เพราะคุณสุริยะมีอำนาจเต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คนกลัวว่าจะสะดุดเรื่องนู่นเรื่องนี้เนี่ย ก็แทบจะหมดนะครับตอนนี้เหลือเรื่องเดียวคือคนไม่อยากให้ยุบสภาก่อนเพราะว่ายุบสภาตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรในภาพใหญ่เพราะเงินก็อาจจะออกไม่ได้อีกอะไรเงี้ยการเป็นรัฐบาลรักษาการ
อืม
ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยทำงานได้น้อยกว่าการเป็นนายกรักษาการ เพราะฉะนั้นในสูตรเนี้ยการมีนายกรักษาการทำงานได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดจะคิดในมุมนี้แล้วก็เลย
อืม อืม
take cover short แต่ว่าสิ่งที่ผิดไปเมื่อวานก็คือผิดไปนิดหน่อยนะคิดว่าต่างชาติจะซื้อกลายเป็นกองทุนซื้อเฉยนะฮะก็
อืม
จริงจริงๆเมื่อวานคิดว่าน่าจะซื้อแบบชัดๆด้วยพี่จุ๋ง
ผิดคาดไปนิดนึง อืมใช่ก็คือก็ผิด
แต่ว่าพอเห็นยอดสุทธิแล้วแบบหลักร้อยอ่ะ
งงเหมือนกันงงเหมือนกันแต่ว่าก็อาจจะเป็นว่าLTF
อืม
มันครบกำหนดวัน ที่ผ่านมาใช่ไหมฮะสุดท้ายอาจจะมีเงินที่คนขายแล้วจะซื้อกลับหรืออะไรเนี่ยคงค้างอยู่ก็เลยรีบกลับมารอซื้อจังหวะนี้อยู่แล้วคือเหมือนกับว่ากองทุนอาจจะขายมาก่อนเพื่อลดความเสี่ยงตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วพอครบ 2วันปุ๊บเห็นว่าทุกอย่างออกมาเขาก็เลยต้องรีบ
อืม
cover position กลับอันนั้นก็มองในมุมนั้นได้วันนี้ก็เลยจะเป็นวันสำคัญว่าต่างชาติจะ action จริงๆยังไงเขาอาจจะไปประเมินอย่างที่เราคิดนะเมื่อคืนเขาอาจจะทำไมคนไทยคิดเร็วอย่างอะไรเงี้ยปรากฏว่าวันนี้เขาอาจจะเริ่มคิดได้ <laughs> ก็ต้องรอดู action จริงๆวันนี้ถ้าเกิด หน้าหุ้นออกมาว่าเป็นหุ้น SET 50เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างสบายใจนะถ้าวันนี้มีแรงซื้อกลับเข้ามาในกลุ่ม SET 50ซึ่งดูแล้วเหมือน
ก็ พอจะเห็นนะคะ เช้านี้
สัญญาณอยู่ม
อืมี
ความเป็นไปได้อยู่นะครับก็
อืม
โดยรวมเลยตลาดดูผ่อนคลายแล้วก็มีลุ้นนะฮะก็คงต้องรอดูแถว 1,120 แถวนั้นก่อนขอบแรกแล้วก็ด้านบนคือ 1,140 แล้วก็ดูการ ประชุมครม.ว่าจะออกอะไรได้แบบเร็วๆอย่างที่ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เร็วค่อนข้างเร็วนะครับ
อือหือในถามนิดนึงเพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมคืออย่างไรก็ตามเนี่ยคุณสุริยะก็จะมาคุมครมชุดใหม่ที่จะมีการโปรดเกล้าในวันที่3นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ นะเพราะนั้นเนี่ย
อ๋อดังนั้นมันก็อาจจะดูเหมือนไร้รอยต่อเหมือนกันนะมันจังหวะมันก็พอจะเป็นไปได้อยู่อืม
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสิ่งที่พี่พูดไปไงที่ว่าพอทุกอย่างมันเห็นชัดว่าอ๋อมีตัวแทนหนึ่งสองสามเรื่องนี้มีตัวแทนหนึ่งสองสามเนี่ยมันเลยทำให้ทุกคนมองว่า
อืม
มันไม่ critical พอตอนแรกเขากลัวเรื่อง deadlock คือ deadlock ทำอะไรก็ไม่ได้ตกลงคุณเนี้ยทำคุณภูมิธรรมทำอะไรได้เพราะภูมิธรรมเนี่ยเขาก็มีถูก
อืม
พิจารณาอะไรบางอย่างคดีเขาอยู่ถ้าโดนคุณภูมิธรรมโดนพรรคอีกคนหนึ่งนี่พรรคสองคนทำยังไงอะไร <laughs> มันก็ดูเนี่ยไอ้เรื่องพวกนั้นมากกว่าไอ้สุญญากาศ deadlock เนี่ยเป็นสิ่งที่คนคาดการณ์ไม่ได้ไอ้นี่มากกว่านะครับ
อืม
รวมถึง ภาพชุมนุมเนี่ยก็บอกแล้วเป็นหลังกรกฎาหลังสิงหาหมดเพราะทุกคนว่าใน loop เนี่ยเดือนเนี้ยเป็นโอกาสให้หุ้นฟื้นแต่จะฟื้นได้แค่ไหน
อืม
ได้เท่าไหร่ยังไงอันนั้นก็คงต้องรอดูขับการขับเคลื่อน fund flow แล้วก็ใกล้ๆช่วงพิจารณาคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยว่าภาพออกมายังไงแต่อย่างว่าเห็นเท้ารางแหละ
ค่ะ พี่จุงแต่เรายังมีเรื่องเจรจานะเจรจาการค้านะ
อ๋อเจรจาการค้า ก็คิดตรงนี้พี่มองข้ามช็อตนะ
มองข้ามช็อตไปเลยว่า
<laughs> คือ
เราได้ลดก่อนวันที่9หรือมองข้ามช็อตไปว่า ก็ยังมีการเจรจาอีกหลายครั้ง หรือยังไง
ผมคิดว่าเรา
หรือว่าเราคิดว่าเจรจาครั้งเดียวได้ลดเลย
ถ้าในมุม พี่มองในมุมของฝั่งเราแล้วกันคือตอนเนี้ยเราเหลืออะไรให้ต่อรองมากกับเขามากไหมหรือเปล่า <laughs> นายกเราก็ไม่มีเป็นรักษาการด้วยผมว่า
อืม
เราอาจจะเลือก ทำในสิ่งที่ทำได้เต็มที่อะคือยื่น offer แทนที่จะแบบกักกักแล้วกันนะ
อืม
อาจจะยื่นแบบ
อืม
เต็ม max เลยให้คุณเคาะเลยเถอะเรื่องพวกนี้ผมไม่ต้องผมไม่กักแล้วเพราะเขาคุยกันมารอบหนึ่งรอบแรกอะคงกักไว้ รอบนี้เนี่ยการที่บินไปคุยได้แล้วยื่นรอบแรกไม่เรียกแม้แต่ทั้งนั้นเราไปคุยถูกไหม
อืม อืม
รอบนี้ให้เราไปคุยแปลว่ารอบแรกกักเกินไป รอบนี้เนี่ยคงยื่นตาม step แล้วซึ่งเราอยู่ใน position ที่ต่อรอง ไม่ได้อะไรเยอะแล้วแหละผมคิดว่าเราน่าจะยื่นข้อประโยชน์ที่เขาก็โอเค แล้วก็ วันก่อนที่ท่านโฆษกของตัว ประธานาธิบดีฝั่งทรัมป์เนี่ยเอามาพูดมีอ้างอิงประเทศไทยว่าเนี่ยเขากำลังถล่มเฟดของเขาใช่ไหม คุณต้องทำแบบธนาคารแห่งประเทศไทยดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ย1%กว่าแล้วก็ชมเราด้วยว่า <laughs> เราอยู่ในเรดาร์อยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆกลายว่า มองว่า มีความเป็นไปได้นะจะออกมา solution ดี ดี
ค่ะ
อืม
นะฮะ
โอเค
เพราะฉะนั้นก็เนี่ยเป็นอีกอันหนึ่งที่ถ้าเกิด flow นี้ซื้อนะเพราะเราคุยพรุ่งนี้เอ้ยคืนนี้หรือคืนพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่
3 ทุ่ม
อืม
ค่ะ
ถ้าวันนี้มี flow ฝรั่งซื้อเนี่ยก็อาจจะ hint บางอย่างว่าอาจจะมีความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วกัน
อ่า ได้ค่ะ
อืม